สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรสุดาชัยสะอาด ชื่อเล่นชื่อโฟกัส เลขที่ ยี่สิบห้า อยู่ห้องป สี่ทับสามค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำรามายอนกันนะคะ อันนี้ก็คือวัตถุดิบที่ต้องเตรียมก็คือเส้นรามายอน ส่วนต่อไปก็จะเป็นผักสลัดตกแต่งค่ะ แล้วก็หมู แล้วก็ชีส แล้วก็ไข่ค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะคะ หนึ่งตะเกียบเอาไว้กินค่ะ อย่างที่สองก็จะเป็นอาวุธนะคะ อย่างที่สามก็จะเป็นถ้วยสองอันค่ะใหญ่ๆ แล้วก็กระชอน แล้วก็มีน้ำน้ำน้ำที่เดือดแล้วค่ะ แล้วก็เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วใส่เส้นลงไปได้เลยนะคะ อันนี้ค่ะก่อนทิ้งจากนั้นนะคะเราก็จะเอาเส้นที่เราคั้นน้ำออกแล้วนะคะมาไว้ในนี้ จากนั้นเราก็จะนำเครื่องปรุงของบูดักมา
เทไปเลย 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 เทไปเลย
อันนั้นก็เยอะเกินไปปะ
เทไปเลย
นี่นะคะเทหมดแล้ว แล้วก็เอาไว้ลงถังขยะก่อน ต่อไปก็จะใช้ซอสพริกบูดัก
อันนั้นเยอะแล้วปะ
เราไม่ค่อยกินเผ็ดนะคะ ก็จะใส่แค่เล็กน้อย ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการลวกหมูนะคะ พี่ใส่ลงไปอุ้ยเล่นร้อน
ใส่ไปเลยลูก
อืมอืมอืม
ใส่ไปทั้งหมดอ่ะ
โอ้มันร้อนแล้วเราก็จะมาทำไข่ลวกกันนะคะ ก็แช่น้ำเดือดเอาไว้หนึ่งนาทีค่ะ รออุ๊ยไข่ลวกเราก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวตักขึ้นมาเลย อุ้ยเสียว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาคลุกรามายอนของเรากันนะคะ ก็
ใช้ช้อนส้อมสิลูก
อ้าว
จะกินแล้วเหรอ
แล้วก็คลุกนะคะคลุก
เอาหมูใส่ลงไปให้หมดเลย
คลุก
ใส่หมูแล้วใส่ไข่
โอ้ยคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย โอ้ ดังมากแม่ร่วงระเบิดลูก คลุกให้มันแบบเข้ากันนะคะ
เมื่อเข้ากันแล้วเราก็จะใส่ไข่
เข้ากันแล้วเราก็จะใส่ไข่นะคะ
สต๊อก
คลุกเคล้าเสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่ไข่แล้วก็โรยชีสค่ะเดี๋ยวใส่ไข่ ใส่ไข่เราไม่ต้องคนแล้วนะคะ โอเคไปเลยไปเลยแม่ล่วงระเบิดลูก ไม่เป็นไรค่ะ ก็ใส่ชีส ใส่ในนี้ไปเลยแล้วกัน โอ้โอ้ ไม่เป็นไร ชอบค่ะหมดแล้ว ต่อไปก็ใส่ผักกันเลย เราล้างมือมาแล้วนะคะจึงใส่ได้นะคะใครยังไม่ได้ล้างมือนะคะ ต้องล้างนะคะถึงจะใส่ผักได้ด้วยมือ ไม่งั้นอร่อยถูกใจ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ